อ่า
เจอแล้วกูเจอทางออกแล้ว
ประเด็นหลักๆคือนี่คือเผาเรียบร้อย
เออเออเออ
ตายอย่างนั้นเข้าตามไปแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยชื่อหาย
โอ้โห
เมื่อชริยะ
มันกระเป๋าไม่ได้เมื่อกี้
ทำไมมีกันดั้มอยู่ในโรงอิฐ
จอนขึ้นข้างหลังเลยไปขึ้นบอมบีขับกลับบ้าน
เฮ้ยมันมันหุ่นพังแล้วเนี่ยเออใช่ฮัลโหลฮัลโหล
พังจริงเปล่า
เอ้าไอ้เหี้ย
นี่นะกำลัง
เสียงอะไรวะโอ้โอ้ย โอ้ยมีผู้ประสบเหตุ
อะไร
โอ้โหได้ผ้าสองอันห้องเตา
เอ้าไอ้ไอ้นี่มันไม่ใช่คนนี่ไอ้นี่มันไม่ใช่คนนี่ เอ้าแล้ว หุ่นยนต์เหี้ยอะไรมาอยู่ในป่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยบอทก็มี โอ้ ไม่ไม่มอเตอร์ไซค์กู มอเตอร์ไซค์กูโอ้ย โอ้ยแม่งเอาหย่อนระเบิดใส่หัวกู
นี่ก็ไม่หนีสักที
อย่าหันหน้ามาทางนี้
อุ้ย อ้ายโอ้ย
อยู่ลงปูนอ่ะ
วีสามคนอยู่เต็มเลยเนี่ย
ว้าย
มีคนนึงอ่ะมันแม่งกระดกลิ้นขนาดนั้นบอกกูไม่ใช่รัสเซีย
เออ
Surprise mother
เฮ้ยเข้ามาได้ไงไอ้เหี้ย
เรื่อยๆเว้ยเรื่อยมันลดเรื่อยๆมันติดไฟไหม้อะ
โดน skill นั้นไง
ร้อย
คือ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยบนหัวบนหัวบนบ้านบนหัว มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้บ้านลบลบลบ ฉันจะโดดลง
ไอ้เหี้ย
<laughs> ผมก็ได้
จุก
จุก master I'm the จุก master
ว้าย สร้างเตียงผมก็ต้องไปตัดไม้ ผมออกไปตัดไม้ผมก็โดนยิง น่ารอด มองซ้ายมองขวา เอ้ยเฮียโดนแล้วไอ้สัตว์ มองซ้ายมองขวา
ผมครับเข้าบ้านฉันทำไมมาดูมาดู อยู่ในนี้ มันจะได้ง่วง
อุ้ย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 กูไม่น่ารอดแล้วล่ะ
<laughs>